เรื่องนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงความจุของตัวเก็บประจุนะครับ ตัวเก็บประจุแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถที่จะรับประจุเก็บเข้ามาสะสมไว้ที่ตัวของมันเองได้นะครับ โดยความสามารถอย่างแบบนี้นะครับ เราเรียกมันว่าความจุนะครับ โดยความจุเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอัตราส่วนระหว่างประจุนะครับ กับความต่างศักย์นั่นเอง โดยความจุเราให้สัญลักษณ์เป็นตัว C นะครับ ประจุนะครับเป็นตัว Q แล้วก็ความต่างศักย์เป็นตัว V นะครับ ถ้าเราจะหาความจุเราก็จะใช้สูตร C เท่ากับ Q ส่วนเดลต้า V นะครับ โดยที่ C คือความจุไฟฟ้านะครับ หน่วยเป็นคูลอมต่อโวลต์หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฟารัดนั่นเอง สัญลักษณ์เป็นตัว F นะครับ Q ก็ทำให้อยู่ในรูปค่าเป็นคูลอมปกตินะครับ ส่วนเดลต้า V นะครับ หรือเราเรียกอย่างว่าความต่างศักย์นั่นเองนะครับ ก็มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ โดยหมายเหตุไว้ข้างล่างนี้นะครับว่าหน่วยของตัวเก็บประจุเนี่ยเรานิยมให้ทำหน่วยออกมาเป็นไมโครฟารัดนะครับ หรือว่านาโนฟารัดหรือว่าพิโกฟารัดก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวเก็บประจุเนี่ยส่วนใหญ่ความจุมันจะไม่มากสักเท่าไหร่ครับ